หลังจากมีล่ามสาวออกมาแฉนะคะ ว่าตัวเธอกับนายจ้างที่เป็นชาวจีน ถูกแก๊งตำรวจสตม.อุ้มไปเรียกค่าไถ่เป็นเงินนับล้านบาท ล่าสุดมีการขออนุมัติศาลออกหมายจับตำรวจแก๊งนี้แล้ว แต่ว่าศาลยังไม่อนุมัติ และให้นำตัวกลับไปสอบเพิ่มเติม ก่อนอื่นเราย้อนกลับไปดูพฤติการของผู้ก่อเหตุกันก่อน ซึ่งมีกล้องวงจรปิดจับภาพได้ที่ซอยประชาสงเคราะห์สองแขวงและเขตดินแดงนะคะก็จะเห็นกลุ่มผู้ชาย ห้าถึงหก คนยืนล้อมนางสาวนามีอายุ สามสิบแปด ปี ซึ่งเป็นล่ามแปลภาษาจีน กับนายตี้หลุงอายุ หกสิบสอง ปีนะคะ โดยเหตุการณ์เกิดขึ้นเช้าวันที่ สิบ มีนาคมที่ผ่านมา นอกจากนี้กล้องยังจับภาพรถเก๋งถูกขับไปจอดในช่วง สิบ โมงค่ะ ภาพนี้เลยนะคะ ซึ่งมันเป็นช่วงที่กลุ่มชายฉกรรจ์เข้าไปจับผู้เสียหายเอาขึ้นรถไปด้วยนางสาวนามีบอกว่าวันเกิดเหตุนายตี้หลุงจ้างให้เธอไปช่วยต่อวีซ่าที่ศูนย์ราชการแจ้งวัฒนะ นั่งรถเก๋งที่เจ้าตัวจ้างมา มีคนขับเป็นชาวจีน แต่พอไปถึงเนี่ยต่อวีซ่าไม่ได้เพราะเอกสารไม่ครบ ก็เลยเดินทางกลับบ้านนะคะ แต่ขณะลงรถเนี่ยเจอชายฉกรรจ์กลุ่มนี้ขับรถเก๋งมาสามคัน มาประกบนายตี้หลุงและตัวเธอเอาขึ้นรถแยกไปคนละคัน โดยมีรถของชายชาวจีนที่จ้างมารับตอนแรกขับตามมาด้วยจึงเชื่อว่าทั้งหมดเป็นขบวนการเดียวกัน จากนั้นก็ขับวนไปมาบนถนนแจ้งวัฒนะถึงเกือบ ห้า ชั่วโมง ระหว่างนั้นกลุ่มชายฉกรรจ์อ้างเลยบอกว่าเป็นตำรวจค่ะ ข่มขู่นายตี้หลุงว่าต้องรับโทษฐานปลอมแปลงบัตรประชาชน ขอเรียกค่าไถ่เป็นเงินคริปโตเคอเรนซีนะคะ มูลค่าประมาณ สองล้านสี่หมื่น บาท แลกกับการปล่อยตัว นายตี้หลุงก็เลยต่อรองขอจ่ายครึ่งหนึ่ง คนร้ายก็ตกลงจากนั้นนายตี้หลุงก็ให้ลูกชายโอนเงินให้ คนร้ายจึงปล่อยตัวและขับรถมาส่งเธอกับนายตี้หลุงที่บ้าน หลังเกิดเหตุนายตี้หลุงก็เดินทางกลับประเทศจีนไปนะคะ แต่ว่าตัวล่ามสาวก็คือคุณนามีเนี่ยบอกว่ารู้สึกหวาดกลัว เกรงจะไม่ปลอดภัย และเชื่อว่าคนร้ายทำกันเป็นขบวนการ จึงตัดสินใจมาแจ้งความที่สน.ดินแดงค่ะ
ครับเธอก็ไปแจ้งความตั้งแต่เมื่อคืนนี้มีประเด็นตามต่อครับว่ากลุ่มที่มาอุ้มไปเนี่ยเป็นตำรวจเป็นคนมีสีจริงหรือไม่
ค่ะ
ล่าสุดพลตำรวจเอกสุรเชษฐ์หักพาน
เรารวมหลักฐาน
รองผบตรก็บอกว่ากลุ่มผู้ก่อเหตุมีทั้งข้าราชการตำรวจพลเรือนรวมอยู่ด้วยเป็นนายตำรวจชั้นสัญญาบัตรสามนายชั้นประทวนหนึ่งนายแสดงว่าเป็นตำรวจจริง
ในการไปขอมัดหมายจับทั้งหมดเนี่ยเฉพาะวันนี้สี่รายก่อนนะครับ ก็คือสารวัตรสืบสวน บกตมหนึ่งสอง
ค่ะ
ตอนนี้อยู่ระหว่างการขอหมายจับกลุ่มผู้ก่อเหตุสี่คนในข้อหาร่วมกันข่มขืนใจผู้อื่นกักขังหน่วงเหนี่ยวและเป็นเจ้าพนักงานปฏิบัติหน้าที่หรือละเว้นปฏิบัติหน้าที่โดยมิชอบฟังบิ๊กโจ๊กเพิ่มเติมครับ
เรารวบรวมหลักฐานในการไปขอมัดหมายจับทั้งหมดเนี่ยเฉพาะวันนี้สี่รายก่อนนะครับก็คือสารวัตรสืบสวนบกตมหนึ่ง สองรายแล้วก็ตำรวจชั้นประทวนอีกสองรายนะครับนะที่ปรากฏตามภาพนะครับและจากนี้จะขยายผลนะเพื่อขอมันออกหมายจับส่วนที่เหลือทั้งหมดนะรวมถึงในส่วนของคนไทยนะที่เป็นคนชี้เป้าด้วยผมก็คุยกับผู้บัญชาการตมเมื่อเช้านะฮะว่าในส่วนผู้บัญชาก็ต้องรับผิดชอบด้วยนะครับไม่ว่าจะเป็นผู้การผู้กำกับนะครับรองผู้กำกับนะที่เป็นผู้บัญชาชั้นเหนือขึ้นมาก็ต้องมาพิจารณา
บิ๊กโจ๊กบอกว่าประเด็นหลักๆก็คือเจ้าหน้าที่โลภอยากได้เงินง่ายๆก็เลยมาช่วยหาเงินแบบนี้นะครับโดยมีล่ามเนี่ยเป็นคนชี้เป้าว่าคนจีนคนไหนมีเงินส่วนใหญ่ก็จะมีเจ้าหน้าที่นี่แหละเป็นคนชี้เป้า
อืม ค่ะ
หลังจากนี้ก็จะมีการขยายผลด้วยนะไม่ใช่แค่คดีนี้คดีเดียวนะยังมีคดีที่ มีแก๊งมีแก๊งไปอุ้มชาวจีนเกิดขึ้นบ่อยในช่วงสัปดาห์นี้ไม่ว่าจะเป็นในพื้นที่สน.ทองหล่อสภ.หนองปลือที่ชลบุรีและล่าสุดที่สน.ดินแดงบิ๊กโจ๊กบอกว่าถ้ามีเจ้าหน้าที่รัฐคนไหนเข้าไปเกี่ยวข้องเนี่ยจะปราบไม่เว้นเลยนะ
มีรายงานด้วยนะคะว่าสำหรับผู้ก่อเหตุเบื้องต้นเป็นตำรวจสี่นายค่ะยศพันตำรวจตรีหรือว่าสารวัตรสองนายยศร้อยตำรวจโทหนึ่งนายและดาบตำรวจหนึ่งนายทั้งหมดสังกัดกองบังคับการตรวจคนเข้าเมืองหนึ่งสำนักงานตรวจคนเข้าเมืองซึ่งดูแลรับผิดชอบพื้นที่กรุงเทพ ส่วนนายตำรวจยศพันตำรวจตรีหรือว่าสารวัตรนะคะปรากฏว่าหลบหนีไม่มาพบเจ้าหน้าที่ตามเรียกตอนนี้อยู่ระหว่างสอบปากคำตำรวจอีกสามนายแล้วก็ขยายผลหาความผิดแต่ว่าทั้งหมดถูกแยกสอบแล้วก็ยังคงให้การปฏิเสธทีมข่าวโทรศัพท์ไปพูดคุยกับหนึ่งในตำรวจที่ถูกกล่าวหาเขาบอกนะคะว่าตัวเองอ่ะเป็นหนึ่งในชุดที่เข้าไปจับกลุ่มแต่ว่าไม่ได้ทำตามที่กล่าวหาวันดังกล่าวได้รับแจ้งบอกว่ามีชายชาวจีนอยู่ในราชอาณาจักรเกินกว่ากฎหมายกำหนดก็คือ overstay ก็เลยไปตรวจสอบแล้วพบว่ามีบัตรประชาชนไทยก็เลยไม่ดำเนินคดีแล้วก็ปล่อยตัวไปยืนยันว่าไม่ได้มีการเรียกเงินแล้วก็ปฏิเสธกรณีที่ทางด้านของบิ๊กโจ๊กให้สัมภาษณ์นะคะว่ามีเงินจากจีนโอนเข้าบัญชีของตำรวจเขายืนยันว่าไม่ได้รับเงินไม่ทราบว่าเรื่องราวนี้เกิดขึ้นได้ยังไงก็กังวลแล้วค่ะว่าจะมีคำสั่งถูกไล่ออกจากราชการแต่ก็พร้อมต่อสู้คดีค่ะ
ยืนยันไหมพี่ว่าว่าเราแบบไม่ได้ทำตามที่โดนกล่าวหาค่ะ
ยืนยันครับและเป็นเรื่องของไอ้เป็น overstay อยู่เกินอยู่แล้วรับแจ้ง
อ๋อ ค่ะ ทั้งชุดสี่คนตมที่โดนเนี่ยก็คือเป็นเป็นชุดจับกลุ่มหมดเลยไหมคะ
ครับ ไม่ไม่ไม่ได้จับไม่ได้ไม่ไม่ได้จับอันนี้ไม่ได้จับเพราะว่า ตรวจสอบแล้วว่ามันเป็นคนไทยแล้วก็ปล่อยไป มีกล่าวอ้างว่าเราไปเรียกเงินเรียกอะไร
อืมอ๋อแสดงว่าไม่มีการรับเงินใช่ไหมคะ
ค่ะ
ไม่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 รับเลยตอนนี้ยังอยู่ที่ไอ้ที่ ไอ้ควบคุมนะนาย
และล่าสุดเลยนะคะคุณกิ๊กนรพรค่ะลงพื้นที่ไปยังจุดเกิดเหตุนี่เลยคือจุดที่เราเห็นในกล้องวงจรปิดเมื่อสักครู่ชาวบ้านบอกว่าบ้านที่ชายชาวจีนอาศัยอยู่ก็คือบ้านที่นายตี้หลุงอยู่เนี่ยนะคะเป็นโรงงานเย็บผ้าสามคูหามีหญิงไทยชื่อสาและสามีชาวจีนที่ชาวบ้านเรียกว่านายหลงคอยดูแลอยู่คาดว่าเป็นคนพานายตี้หลุงมาพักอาศัยเพราะเคยเห็นเมื่อสิบกว่าวันก่อนไม่แน่ใจว่าเป็นญาติกันหรือไม่นะคะซึ่งก่อนหน้านี้เจ้าหน้าที่เชิญนายหลงไปให้ข้อมูลแล้วลูกจ้างที่นี่ส่วนใหญ่ก็เป็นชาวเมียนมา บอกว่าไม่เคยเจอนายตี้หลุงนะคะทำงานเสร็จก็จะขึ้นไปพักด้านบนเลยค่ะนอกจากนี้ยังมีแหล่งข่าวระดับสูงของกรมการปกครองกระทรวงมหาดไทยบอกว่านายตี้หลุงหรือบางคนเรียกอาฉีเนี่ยนะคะมีฐานข้อมูลในกรมการปกครองพบมีชื่อไทยนะ
ครับ
ชื่อว่านายสาโรจน์ทองค้าไม้มีข้อมูลการเกิดในระบบเฉยเลยค่ะแต่ไม่เคยทำบัตรประชาชนมาก่อนเพิ่งจะมาทำบัตร
อืม อืม อ้าว
ห้า เมษายนปีที่แล้ว
อ้
อืม
มายังไงเออและระบุพื้นที่นะคะว่าทำที่สำนักงานทะเบียนบางบ่อจังหวัดสมุทรปราการ
าว
ครับ
ซึ่งอันเนี้ยขีดเส้นใต้ไว้สองเส้นเลยว่ามันเป็นเรื่องผิดปกติเพราะว่าส่วนใหญ่เนี่ยอยู่เป็นชาวต่างชาติจะมามีบัตรประจำตัวประชาชนแล้วเพิ่งจะมาทำมันเป็นไปไม่ได้เลย
อา ครับ
เนี่ย
อืม
เออ
ค่ะก็เลยทำให้ถูกมองได้ว่าเจ้าหน้าที่อาจจะมีข้อมูลว่าชาวต่างชาติคนจีนคนไหนมีเงินทำผิดกฎหมายเอาไว้
ครับ
ก็มาแบล็กเมย์มาเรียกเงินแบบนี้นะคะส่วนเรื่องของการไปขออนุมัติศาลออกหมายจับตำรวจที่ถูกกล่าวหาณขณะนี้ศาลอยู่ระหว่างพิจารณาและส่งเรื่องให้กลับไปสอบสวนเพิ่มเติมและยื่นหลักฐานเข้ามาใหม่นะคะแต่ว่าตำรวจสี่นายที่ถูกกล่าวหาขณะนี้มีต้นสังกัดดูแลอยู่ป้องกันการหลบหนีทันทีที่ศาลออกหมายจับบิ๊กโจ๊กบอกว่าจะดำเนินการตามขั้นตอนและขยายผลในทันทีค่ะ
วันดี สนุกฟรี ดีทุกวัน
วันดีโหลดฟรีได้แล้ววันนี้